สวัสดีครับ วันนี้แล้วก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับโจทย์ในวันนี้นะครับจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องการแจกของนะครับ โดยโจทย์ในข้อนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่า รถโดยสารคันหนึ่งนะครับ เมื่อเริ่มต้นเนี่ยมีผู้โดยสาร ยี่สิบห้า คนนะครับ รถคันนี้จะหยุดให้ผู้โดยสารลง สิบ แห่งนะครับ และโจทย์ได้ถามว่าจะมีวิธีที่ผู้โดยสารจะเลือกลงได้กี่วิธีนั่นเองนะครับอ่า แล้วก็จะมา วาดให้เกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่า มา เขาบอกว่า ผู้โดยสารมี ยี่สิบห้า คนจะหยุดให้ผู้โดยสารลง สิบ แห่งนะครับ อ่า อ่า ครูก็จะวาดบาร์นี้ก่อนนะครับ บาร์นี้ก็คือแทน เอ่อ สถานที่ที่ผู้โดยสารที่จะเลือกลงได้ทั้ง สิบ แห่งนะครับ อ่า มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ก็คือสถานที่ สิบ แห่งนะครับ ที่ผู้โดยสารเนี่ยสามารถเลือกลงได้นะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่ในรถนะครับ อ่า ยี่สิบห้า คนนะครับ นี่คือเริ่มต้น แต่สมมติ ลง อ่า นี่สมมติเป็นป้ายที่หนึ่งนะครับ อ่า ป้ายที่หนึ่งเนี่ยจะมีคนลงกี่คนก็ได้นะครับ หรือว่าไม่มีคนลงเลยก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ไปต่อ อันนี้ป้ายที่สอง ป้ายที่สาม ป้ายที่สี่ ป้ายที่ห้านะครับ อ่า จนไปถึงป้ายสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า นั่นคือเมื่อคนลงจนถึงป้ายสุดท้ายครบแล้วเนี่ย พอที่สุดท้ายนี้นะครับ อ่า จะต้องไม่มีผู้โดยสารลงเหลืออยู่บน รถคันนี้นั่นเองนะครับ อ่า ก็คือทั้ง สิบ ป้ายนี้นะครับ อ่า ผู้โดยสารทั้ง ยี่สิบห้า คนเนี่ยจะลง สมมติลงป้ายนี้ ยี่สิบ คนเลยก็ได้ ป้ายนี้หนึ่ง ป้ายนี้ศูนย์ อ่า แต่ว่าทั้ง สิบ แห่งนี้นะครับ ต้องรวมแล้วเนี่ยจะต้องได้เท่ากับ ยี่สิบห้า คนที่ลงไปจากรถคันนี้นั่นเองนะครับ อ่า โอเคครับ พอจะเข้าใจกันไหมครับ อ่า อ่า ต่อไปครูก็จะบอกสูตรใน ที่เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องการแจกของนะครับ สูตรของมันก็คือ H N เลือก R นะครับ อ่า เท่ากับ R บวก N ลบหนึ่งเลือก R นั่นเองนะครับ R โอเค N N สำหรับโจทย์ข้อนี้คือ N ก็คือแทน สถานที่ที่ สิบ แห่งนั่นเองนะครับ สถานที่ สิบ แห่งที่ผู้โดยสารเนี่ยจะสามารถเลือกลงไปได้ใน แต่ละที่นะครับ ว่าจะลงไปกี่คนหรือว่าไม่ลงสักคนเลยก็ได้นะครับ R N นี้ก็คือในโจทย์ข้อนี้ก็คือ สิบ นั่นเองนะครับ R N เท่ากับ สิบ R R คือ R ก็คือ ผู้โดยสารนั่นเองนะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ R คือ เป็นจำนวนคนที่ลง แล้ว ในทั้ง สิบ ที่นี้นะครับ ได้รวมกันนะครับ R คือจำนวนคนทั้ง สิบ แห่งนี้นะครับ สิบ สิบ ที่นี้นะครับ ลงไปรวมกันนะครับ R นั่นก็คือ ยี่สิบห้า คนนั่นเองนะครับ อ่า อ่า ดังนั้นเราก็จะมาหาวิธีที่ผู้โดยสารจะเลือกลงได้นะครับ อ่า ดังนั้น มีวิธีที่ผู้โดยสารจะเลือกลงได้ ก็คือ อ่า แทนลงไปในสูตรเลยนะครับ R ก็คือ ยี่สิบห้า บวก n คือ สิบ นะครับ ลบ หนึ่ง เลือก ยี่สิบห้า นะครับ R เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก สิบ ลบ หนึ่ง ได้ สามสิบสี่ เลือก ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ R เท่ากับ สามสิบสี่ แฟกหารด้วย ยี่สิบห้า แฟกเก้า แฟกวิธีนั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้นั่นเองนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ เอ่อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ